เชื่อไหมคะว่าผู้หญิงหลายคน พังชีวิตตัวเอง พังเลยนะ เพียงเพราะ อยากเอาชนะ ตั้งใจฟังเลยนะ ความรู้สึกอยากเอาชนะจริงๆแล้วไม่ใช่ความรู้สึกที่ผิด หมายความว่าอย่างนี้ค่ะ มนุษย์เราทุกคนน่ะ ไม่มีใครหรอกที่อยากแพ้ เราคงไม่มีความใฝ่ฝันโอ้โห ฉันอยากแพ้จังเลย อยากจะลองแพ้ ไม่ทุกคนอยากชนะนะคะ กว่าเราจะเกิดมาเราต้องแข่งขัน เราต้องว่ายน้ำกับสเปิร์มแบบเยอะมาก แล้วเราเป็นตัวเดียวที่เจาะไข่เราได้มาเกิด เพราะฉะนั้นมนุษย์เรามีสัญชาตญาณ ที่ต้องการเอาชนะอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะเอาชนะมากที่สุด คือเอาชนะความรู้สึกอยากเอาชนะ นึกก่อน พูดเองงงเอง เอาใหม่นะ เอาชนะความรู้สึกอยากเอาชนะ เราต้องเอาชนะใจตัวเอง ประมาณเนี้ย เอาชนะใจตัวเองว่าแกอย่าอยากเอาชนะนะ เพราะว่าแกจะได้สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต ผู้หญิงบางคนก็รู้ว่าผู้ชายคนเนี้ย มันห่วยแตก มันสังกะบวย มันเจ้าชู้ มันไม่เอาถ่าน มันไม่เอาโลเอาพายอะไร แต่พอเรารู้ว่ามีคู่แข่ง เรารู้ว่าเขา มีคนอื่นแล้วมีเราอยู่ด้วย ฉันต้องการเป็นผู้ชนะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลย เรากำลังชิงขยะเปียก ชิงสิ่งที่เน่าเหม็นเข้ามาในชีวิตเรา เพราะ เราแพ้ใจตัวเอง เราต้องเอาชนะความรู้สึกอยากเอาชนะให้ได้ การแข่งขันหรือการเอาชนะเป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองขึ้น มันดีนะ แต่ต้องถูกเรื่อง นะคะ เราต้องดูว่า 1 เราการแข่งขันนั้นมันคือทัวร์นาเมนต์ มันคือการแข่งขันอะไร ชิงอะไร ข้อ1นะ มันชิงอะไร เช่น ชิงถ้วยโอลิมปิก ชิงรางวัลชนะเลิศ ร้องเพลงประกวดสยามกลการอะไรคืออันมันน่าเอาชนะนะ ถ้าเอาชนะในสิ่งเหล่านั้น 1 เราชนะอะไร 2 คู่แข่งของเราเป็นใคร เวลาเราแข่งอะไรกับใครอะต้องดูก่อนว่าคู่แข่งมันระดับไหน เราโต้วาทีเนี่ย กับเด็กอนุบาลอะ เราอยากจะไปโต้ เราอยากชนะเด็กอนุบาลนะ คุณแข่งวิ่ง ชนะคนอายุ 80อะ หลังค่อมถือไม้เท้า คุณแข่งวิ่งกับเขาอะ ว่าคุณชนะคุณภูมิใจเหรอ เข้าใจไหม จะแข่งอะไรดูว่าเราแข่งกับใคร และแข่งเราได้อะไร สติค่ะ ลูกหญิงทั้งหลายสติ สติจงมา จงมา ถ้าจะแข่ง สอบแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ใช่ไหม แข่งกันเรื่องผลงาน แข่งกันเรื่อง อะไรก็ได้ที่มันทำให้ชีวิตดีขึ้น แล้วคู่แข่งก็ควรสมน้ำสมเนื้อกับเราด้วย เนี่ยแข่งประกวดเรียงความ แข่งอะไรที่แบบว่า แล้วเราปริญญาโท ปริญญาตรี ไปแข่งกับเด็กป.3 เนี่ย ไม่ใช่คู่แข่งไง นึกออกไหม ต้องตั้งใจฟังนะคะ ภรรยาหลวงหลายคนนะ ต้องการจะชนะภรรยาน้อยที่มีทั้งทุกอย่างต่ำกว่าเราหมดเลย ต่ำในที่นี้ไม่ได้เหยียดนะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินทองเรื่องการศึกษานะ แต่หมายถึงทุก ต่ำแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนพาลอ่ะ คือเราเป็นบัณฑิตไง เราเป็นบัณฑิต คือคนคิดดี คำว่าบัณฑิตไม่เกี่ยวกับใบปริญญานะ ตั้งใจฟังนะ เราเป็นคนคิดดี พูดดี ทำดี จิตใจเราใฝ่ในทางดี เป็นคนเอาการเอางาน เป็นคนแบบเราดีอ่ะ แต่คู่แข่งที่ ไอคนที่เราคิดว่าเป็นคู่แข่งอ่ะ งานการก็ไม่ทำ นอนกับผู้ชายไปทั่วเลย ใช้คำว่าสำส่อนก็ยังได้เลยนะ ปอกลอกเงินสามีเรา เขาไม่ใช่คู่แข่งของเรา เพราะถ้าเราลงไปอาละวาด ลงไปแบบ บางคนเนี่ยลงไปเล่นเกมอะ เล่นเกมเดียวกับเขาอะ เหมือนเราโตป่านนี้ไปแข่งกีฬาอนุบาลน่ะ ไปแข่งคลานเนี่ย บางคนเนี่ยไปนั่งส่อง เอาชีวิตเอาสมองดีๆของเราเนี่ย ไปส่องชีวิตของผู้หญิงคนนั้น ที่ไม่ได้มีอะไรแบบ ไม่มีอะไรเสมอเราเลย ศีลไม่เสมอ คุณธรรมไม่เสมอ ไม่มีอะไรเสมอเลย แต่เราไปดูชีวิตเขา บางทีไปอาละวาดเขา ลดตัวลงไปเลเวลเดียวกัน บางทีสู้แทบตาย ถึงเวลามันเดินออกไปเอง เข้าใจว่าเขาเดินออกไปเองเพราะอะไร เขาสูบสามีเราจนหมดแล้ว ไม่มีให้สูบแล้ว เราก็ไปสูบคนอื่นต่อ เราสู้แทบตาย เราเปลืองพลังงาน เปลืองชีวิตแทบตาย หรือบางทีสามีหลงเขา หลง คือบางทีครูไม่ได้บอกว่าไม่ให้สู้ ไม่ได้บอกให้อะไร แต่กำลังจะบอกว่าอย่างนี้ ถ้าแต่งงานมาแล้ว ถ้าเป็นสามีเรา เราต้องดึงกลับมา เพื่อมาดูแลลูก ดูแลครอบครัว อันนี้ครูเข้าใจ แต่ละคนครูจะไม่ตัดสินใคร แต่ละคนมีความจำเป็น มีสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้าไม่เหมือนกัน ครูจะไม่ตัดสินคนคนนั้น แต่ครูกำลังจะบอกว่า แล้วถ้ายังไม่ได้แต่งงานล่ะ หรือยังไม่มีลูกล่ะ หนีไป ถ้าเจอแบบนี้หนีไป อย่าแข่ง จำไว้นะ หนึ่ง ถ้ายังไม่ได้แต่งงาน เป็นแฟนเฉยๆ แต่มันคบซ้อน ไปคบคนอื่น ไม่ว่าจะผู้หญิงนั้นจะดีไม่ดีนะ ผู้ชายคบซ้อน หนีไป แต่งงานแล้ว แต่ยังไม่มีลูก ไม่มีอะไรผูกมัด ไม่มีอะไรผูกพัน ไม่มีภาระผูกพัน ก็หนีไปค่ะ มันมีสิ่งดีๆรอเราอยู่ข้างหน้า ถ้าจะแข่งแล้วไปชิงผู้ชายสักคน จงชิงผู้ชายโสดค่ะ ผู้ชายโสด ผู้ชายดีๆ ผู้ชายที่ยังไม่มีใคร แต่ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปแย่งเขานะ ไม่ต้องไปแข่งอย่างนั้นนะ การแข่งมันต้องมีสปิริตด้วย นึกออกไหม มีจรรยาบรรณ มีจริยธรรมด้วย ไม่ใช่หลับหูหลับตากูจะแข่งเขามีแฟนอยู่แล้วจะไปแข่งไปแย่งแฟนเขาไม่ใช่นะ บาปนะ เวรกรรมมีจริงนะ ต่อให้เขาแต่งงานหรือยังไม่ได้แต่งงาน ถ้าเขาเป็นแฟนกันเขารักกันอยู่เราไปชิงเขามาไม่ดี ไปเลือกคนดีๆ แข่งกับอะไร ถ้างั้นไม่มีคู่แข่ง แข่งกับตัวเองไง ว่าเอ้ยฉันเนี่ยจะได้คนดีๆคนนี้ผู้ชายคนนี้ดีจังเลย หน้าตาท่าทางแบบเป็นคนเอาการเอางาน เป็นคนเอาใจใส่ดูจากความรับผิดชอบหน้าที่การงาน โอ้ทุกอย่างฉันว่าฉันอยากได้คนคนเนี้ย ฉันอยากจะจีบเขาเนี่ย ผู้หญิงจีบก่อนไม่เป็นไร ถ้าเขาเป็นคนดี ถ้าผู้ชายเป็นคนดีนะ บางคนมันมีผู้ชายดีๆที่มันจีบผู้หญิงไม่เป็น เป็นโปรแกรมเมอร์ เป็นอะไรที่แบบวันๆอยู่กับคอมพิวเตอร์ ไม่รู้วิธีจีบผู้หญิง บางทีผู้หญิงจีบก่อนก็ได้ ถ้าเขาดี หนึ่งเขาดี พอเขาคู่ควร เรารู้สึกว่าเราคนเนี้ยดี สองเขายังไม่มีแฟน แล้วเราแข่งกับตัวเองนะ จะไปพูดกับเขายังไงนะ จะไปสร้างความประทับใจยังไงนะเราจะถามเขาเรื่องนะ เราจะทักเขาเรื่องอะไรดีนะ ครูนี่เป็นพี่เลี้ยงที่ดีมากๆเลย หลายคนหลังไมค์ แอดไลน์มา แอดไลน์มาจองเวลาครูมานะ 0897456111 เนี่ยมีแอบใบ้เบอร์อีกนะ จองมาครูจะมี คือเรามันต้องมีรู้จักวิธีเปิดจั่วหัว วิธีคุย วิธีเข้าไปไง แต่ต้องไม่ไปแย่งใคร ส่วนในคนที่เราคบอยู่ ถ้ายังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่มีลูก คือไม่ได้มีความจำเป็นว่าจะต้องติดแงกอยู่กับไอ้คนคนนี้ ให้ออกมาซะ จงทิ้งสนามที่มันเน่าๆ สนามเฟะเฟะ สนามที่แบบเป็นหลุมเป็นบ่อมีน้ำที่โคลน ไปสนาม indoor stadium ไปสนามดีๆ ไหนๆจะเหนื่อยแล้วอะ งงไหม เราจะดึง พลังงานที่เท่ากัน ดึงไอ้คนทุเรศทุเรศกลับมา เอาพลังงานนี้ไปจีบคนดีๆไหม จริงๆ ครูก็ไม่ได้จะสอนให้เราจีบผู้ชายก่อนนะ แต่บางทีผู้ชายดีๆอ่ะมันดันจีบผู้หญิงไม่เป็น แล้วเราก็เลยเจอแต่ผู้ชาย ก็ล่อก็ติกเจอแต่ผู้ชายนะ หน้าหม้อเจอแต่ผู้ชายที่แบบว่าโอ้มันเห็นใครมันจีบไปหมดมันหยอดไปหมดนะ คือเราเจอแต่คนแบบเนี้ยเจอแต่คนกันล่อนอย่างเงี้ย เพราะว่าคนดีๆอ่ะมันจีบผู้หญิงไม่เป็นบางทีเราอาจจะต้องไปจีบคนดีๆ คนดีๆที่ไม่มีแฟนนะ ห้ามไปแย่งเขานะเดี๋ยวเวรกรรมกูเชื่อเรื่องเวรกรรมเวรกรรมมีจริงๆไม่แย่งใคร แข่งกับตัวเองว่าทำยังไงเขาจะให้เขาชอบฉันได้ มาขอเทคนิคกูได้แอดไลน์มาจองได้ คืออย่างนี้ แต่ทีนี้ไอ้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่อะ แล้วผู้ชายคบซ้อนนะ หนีได้หนีไปเลยทิ้งสนามนี้ไปมันเป็นสนามแบบสนามเน่าๆอ่ะโกลูหนูขาดๆอ่ะ พื้นแบบแฉะแยะนึกภาพตามนะ อยากชนะไหม ชนะไปคู่แข่งเราเป็นใครอ่ะ แข่งกับผู้หญิงเน่าๆอีกอ่ะ มีบางคนผู้หญิงบางคนร้องห่มร้องไห้อะครูอ่ะ เนี่ยกิ๊กอ่ะ มันเขาก็รู้นะว่ากิ๊กเป็นคนไม่ดีกิ๊กเนี่ยมีข่าวเฉานอนกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย อ้าวคู่แข่งคุณยังเรียกว่าเป็นคู่แข่งอีกเหรอ และ ผู้ชายคนเนี้ยในเมื่อมันเขาชอบกินของเน่าๆอ่ะ คนดีๆที่ไหนชอบกินของเน่าๆผู้ชายดีๆนะถ้าเขารู้ว่าผู้หญิงนะคบซ้อนอย่าว่าแต่ไปนอนกับทั่วแล้วแค่คบซ้อนเขาเลิกอะนะ อย่าว่าแต่ใครเอาไงอย่างครูเนี่ย ถ้าครูเจอคนต่อให้ผู้ชายคนนั้นดีด้วยอะแต่ถ้าเขามีอีกคนครูถอยเลยนะ ฉันมีค่าพอฉันไม่มานั่งแย่งกับใครไม่ต้องมาแย่ง อย่าไปแย่ง ถ้ายกเว้นเราไปเจอคนดีๆเรารู้สึกว่าเขายังไม่มีแฟน ทำยังไงแล้วเราจะรู้จักคนคนนี้ อย่างนั้น แล้วถ้าเราคบอยู่แล้วมันไม่ดีเนี่ย ไม่ดียังไงคือไม่ดีแค่มันเจ้าชู้มันคบซ้อนมันก็นับเราก็นับว่าไม่โอเคแล้วนะ เพราะฉะนั้น ไป ปล่อยไป นี่ไม่ใช่สนามของฉัน เราเอาแรงของเราเนี่ย สมมุติเราแข่งกีฬา ตึงต่างว่า วิ่ง100 เมตร วิ่ง100 เมตรเหมือนกันมันเหนื่อยเท่ากันนะ แต่เราไปแข่งสนามที่เป็นแบบว่าเงินรางวัลไม่มีอะไรเลยแบบเป็นแบบ สนามเน่าๆเก่าๆแบบ เงินรางวัล5 บาท10 บาทอะไรเงี้ย เหนื่อยเท่ากันแต่อีกสนามนึงนี่คือเป็นสนามที่ดีอ่ะ เงินรางวัลก็ดีกว่า สิ่งแวดล้อมก็ดีกว่า ย้ายสนามจ้า อย่าไปคิดว่า อยากจะเอาชนะผู้หญิงคนนั้น ยิ่งถ้าผู้หญิงคนนั้นมีระดับศีลธรรมที่ต่ำกว่าเรา สมมติคุณแต่งงานแล้ว แต่ไม่มีลูกไง สมมติคุณแต่งงานแล้ว คุณยังไปได้อยู่ คุณแต่งงานแล้ว แล้วผู้หญิงเนี่ยก็มายุ่งกับคุณทั้งที่คุณแต่งงานแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเน่ากว่าอยู่แล้ว ผิดศีลข้อ3 คุณนับเป็นคู่แข่งเหรอ ผิดศีลข้อ3อย่าไปนับเป็นคู่แข่ง ผู้ชายสามีของคุณก็ผิดศีลข้อ3นี่ก็ไม่ใช่ชัยชนะของเราอะ เรา เหนื่อยไปตามโทรจิกโทรงอนง้อไปเช็คไป ดึงไอ้คนผิดศีลข้อ3กลับมาเป็นของเราอีก ทั้งที่เรามีทางหนีไป ทั้งที่เรามีโอกาสไปเจอคนดีกว่า มีโอกาสหนีให้หนีซะ ยิ่งมันชวนทะเลาะ ยิ่งมันว่าเราพูดจากับเราแรงๆยิ่งมันชวนทะเลาะยิ่งดี เพราะอะไร เราไม่ต้องออกแรงไล่ไม่ต้องมานั่งรู้สึกผิดว่าทำไมฉันไล่เขาไป ฉันใจร้ายจังเลยไม่ในเมื่อมันไม่ค่อยดีอยู่แล้ว นะ มันชวนทะเลาะ เลิกเลย ดีซะอีกที่เขาชวนทะเลาะ เพราะมีบางคนนะผู้ชายไม่ดีแล้วมันไม่ยอมเลิกมันมีเมียน้อยไม่ยอมเลิกแล้วพอผู้หญิงทิ้งปั๊บ มันตามมาอาละวาด มันไม่ให้ทิ้งมันด้วย นึกออกไหมแต่แบบเนี้ยมันชวนทะเลาะ เขาชวนทะเลาะเลิกเลยค่ะจงเลิกเลย นะ เขาเปิดทางให้เราหนีแล้ว อยากแข่งขันในสนามเน่าๆแล้วเอาถ้วยรางวัลเน่าๆที่เป็นสนิมจับไปเดี๋ยวบาดทะยักกินมืออีก เขาไม่ใช่สิ่งมีค่าพอทั้งสองตัวเลยอะทั้งตัวคนของเราและไอ้กิ๊กที่มันเน่าๆเนี่ย นะคะ นี่ไม่ใช่เวทีของเรา อย่าให้ชีวิตเราทั้งชีวิตพังทลายร้องไห้ไปตลอดชีวิตเสียใจไปตลอดชีวิต เพียงเพราะอยากเอาชนะจำไว้นะคะต้องเอาชนะความรู้สึกอยากเอาชนะนั่นหมายความว่าต้องชนะใจตัวเองก่อน ถ้าอยากจะเอาชนะให้ได้อยากจะแก้ปมของตัวเองเพราะบางคนเอาชนะไม่ได้เพราะมีปมในวัยเด็กอยากจะแก้ปมแอดไลน์เข้ามาทวนอีกครั้งนะหมายเลขนะคะ 0897456111 แอดเข้ามาจองเวลาแก้ปมจัดการกับชีวิตและเราจะเอาชนะใจตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเรารู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ